มาเช่นเคยครับ วันนี้ TOMKUNG Chennel อีกแล้ว เอามาแต่ซองนะครับ ขนมไม่ได้เอามา ซึ่ง วันนี้ลุ้นกับลูกชาย ยุงบินเข้าจมูก อ่ะลูกชายจะได้ ใบเล็ก อ่ะถือไว้ อ่ะตัดก่อนเลย ให้ลุ้นก่อนเลย อ่ะมีสาม มีสามสาขาปตทบิ๊กซี เคยได้ SSR ของคนเก่งฟ้าประทาน วันนั้นซื้อขนมห่อละยี่สิบบาทใช่ไหม ซื้อมาห้าห่อห้าหรือหกห่อนี่แหละจำไม่ได้หกห่อมั้ง อ่ะ ทีนี้มันเหลือไม่เยอะแล้วนะ มันมีสามกล่อง หยิบมากล่องหนึ่งกล่องแรก แต่เอามาแต่เอามาแต่ขนม เอ้ย เอามาแต่การ์ด
ธรรมดาครับ
ธรรมดา มีสองข้างไง ไหนโชว์สิ ธรรมดา อ่ะ ถ้าธรรมดาไหนโชว์ดูสิ TOMKUNG Chennel นะครับ นี่มีช่องด้วย เฮ้ย ใบนี้ไม่เคยได้ สี่สองนี่ไงกำลังตามหาเมื่อคืนเราหาเบอร์สี่สองใช่ไหมอ่าสี่สอง
เมื่อวันศุกร์
เมื่อเมื่อเมื่อคืนมันที่ขาดมันมีสิบเจ็ดสี่สองแล้วก็แปดเก้านี่ไงสี่สองมาแล้ว นี่ไหนตรงนี้นี่สี่สองอ่ะ ก็คุ้มนะ เพราะว่าได้ได้เบอร์ที่ต้องการละ อ่า อีกหนึ่งเซตมาทีนี้ห้องผม ห้องผมจะเป็นใบใหญ่ มาสามกล่องสามหยิบมาหนึ่งนะ เพราะว่ามันถือว่าลุ้นสนุกสนุกเนาะ จะเอามาสามเลยมันก็เปลือง
เป็นหนูมา
ไปไหนครับ มา ถ้าวิบวับใบใหญ่มานะครับ พิเศษอีกแล้วนะครับ ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไร หนึ่งสองสามธรรมดา เบอร์อะไรสิบห้า เราต้องการเบอร์ เบอร์สิบแปด สิบแปดหรือสิบเจ็ดมา เหลือฝั่งนี้ ธรรมดาครับ นี่สามหกกับสิบห้าอ่ะ สรุปล็อตนี้ได้ธรรมดา
หนูเขียนไว้เนี่ยสี่สอง
ได้ธรรมดา
เผื่อ
สามหกกับสิบห้า
เผื่อเก็บเป็นคอลเลกชันแล้วจำไม่ได้ว่าเป็นทรงไหน
แต่ว่าเมื่อคืนผมนั่งเรียงการ์ดนะ มันมีสี่ สี่สิบสี่ใบหรือเปล่า หรือสี่สิบเจ็ดนี่แหละ ใบนี้ไม่เคยได้ครับ ใบนี้ไม่เคยได้ สี่สิบสองไม่มีเลยนะ แต่ว่าสิบเจ็ดเยอะเมื่อคืนเหลืออีกประมาณร้อยกว่าใบอะรวมๆกันแล้ว อ่ะ โอเค คุ้มได้สี่สิบสองได้ใบนี้ เพราะว่ากำลังต้องการ นี่ท่านผู้เฒ่า บ๊ายบาย